สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เช้าวันอาทิตย์ที่ สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกห้า นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเตาถ่านนะครับอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิเมื่อนี้ที่พาท่านผู้ชมมาการซื้อขายงัวน้ำกันครับแล้วก็มาเช็คเบิ่งราคางัวภายในสัปดาห์นี้ครับว่าราคางัวที่เป็นยังไงเดี๋ยวจะได้พาท่านผู้ชมไปพูดคุยกับนายห้อยที่เพิ่นนำงัวมาครับห้อยสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
เมื่อนี้เอางัวมาโคมหนึ่งแม่ลูกเนาะ
จ้า
ลูกเป็นลูกผู้ งัวเขานี่เขาเอิ้นงัวไทยอย่างไรครับนะ
มาไทยจิกก๊อกจ้ะ
ฮะ
ไทยจิกก๊อก
ไทยกิ๊กก๊อก
จ้ะ
ไทยน้อยอะเนาะ
จ้าไทยน้อยไทยจิกก๊อก
ไม่ไทยกี้บ่
จ้า
อ๋อ ลูกบักลาน้อยตัวนี้นี่เป็นตัวที่เท่าไรของเขาครับนะ
เป็นโตลูกที่สองจ้ะ
ตัวที่สอง ตอนนี้เขายังทับหรือยังครับแม่เขานะ
ทับแล้วจ้ะ
ทับแล้ว
ทับแล้ว
เขาสูงพอร้อยยี่สิบบ่ฮะพอหอดอกเนาะ
ว่ามาถึงแล้วจ้ะ
เป็นงัวไทยกิ๊กก๊อกสักเขาเอิ้นนะครับอันนี้เป็นไทยกี้เนาะ เปิดไว้แต่ไหนนะห้อยคมนะ
เปิดไว้ เช้า ห้าจ้ะ
สาวห้า
จ้ะ
ก็คือได้สองตัวนะครับเนาะ
จ้าได้สอง
ได้สองตัวไปรับประกันเนาะเพื่อพี่น้องยังได้เอาไปดอมเวียนเหนียวครับ
จ้า
ห้อยอีหลาน้อยที่กำลังนอนในกล่องของเจ้าเนาะ
จ้า
ได้อีกเดือนนะครับ
ได้ประมาณเดือนละ
เขาต้องเศร้านมแล้วบอกครับนะ
บ่ทันเช้านมดีดอกจ้า
มันต้องเศร้านม
จ้า
อันนี้ก็เป็นงัวไทยเขาปะ
หัวไทยหน่อยหัวไทย
อีหลาน้อยนี่จะเปิดไว้เท่าไหร่ห้อย
เปิดไว้สิบ สามห้าร้อย
สิบสามห้าร้อย
ราคาต่อรองได้จ้ะ
กระตกลงกันเนาะครับเนาะ
อ่าต่อรองได้
อ่าอ่าอ่าเราเปิดไว้สิบสามห้าร้อยได้ครับเด้อ นะครับ แต่ว่าลูกหลานลุกลุก ลุกลุก ลุกโชว์หุ่นดูล่ะ อืม เพื่อพี่น้องจะเอาไปดอมนะครับเนาะ สิบสามห้าร้อยแต่ว่านมยังพันยาดอกเนาะห้อยเนาะ ครับ เป็นหัวน้อยเด้อครับเด้อ อีหลาน้อย ขอเบอร์ติดต่อได้ครับห้อย
ศูนย์แปดสาม
ครับ
เจ็ดเจ็ดสองสอง
ครับ
ห้าสามสอง
ห้อยอย่างห้อยอย่างครับ
ห้อยจอนจ้า
ห้อยจอนมาจากภูเขียวเนาะ
จ้าจากผู้เขียว
ให้หมาได้ห้อยเด้อให้โชคดีครับผมให้ได้ปล่อยแล้วครับครับ
จ้า จ้า โอ้ประมาณ
ครับ แล้วเอางัวไทยมาคมหนึ่งเด้อครับพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรหาเราด่วนเลยครับนะ ครับอืมลูกเขาอ่ะอมล้อมดีครับ เดี๋ยวนี้มันหายากเลยครับงัวแบบนี้ไม่ค่อยเห็นครับงัวไทยน้อยๆแบบนี้ แสดงว่าเจ้าของเพิ่นยังอนุรักษ์ไว้เนาะครับเนาะ เอ้งัวน้อยๆอย่างที่ถ้าเขาเอาพอยังไงมาลงนี่มันนี่เป็นอย่างบ่ครับเนี่ย
มันก็
มันที่รับได้บ่หมดลูกเขาอะ
รับได้อยู่จ้ะ
ที่ยังเวลาคลอดนะครับได้อยู่แต่
รับได้อยู่
อ๋อครับครับครับแต่ว่าอนุรักษ์ไว้ดีกว่าเนาะเป็นงัวไทยครับครับครับ ห้อยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มื้อนี้เอางัวแม่สาวมาตัวนึงเนาะ อีหลาน้อย
ครับ
ได้อีกเดือนครับอีหลาเนี่ย
ประมาณปีนี่แหละครับ
เป็นปี
ปีปีสองเดือน
อันนี้เป็นงัวบ้านๆครับบ่
ครับงัวบ้านครับงัวลูกงัวลูกคอก
งัวบ้านๆเนาะ งัวลูกคอกเขาเนี่ยเนาะครับเนาะแต่ว่าแดงดีของเราอยู่
ครับ ครับ
อีหลานี่ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้สองหมื่นหกพันครับ
สองหมื่นหกพันนี่คือราคาเปิดเนาะครับเนาะ
ครับครับ
ก็ยังต่อรองได้อีกอยู่
ครับ
ครับผม เพื่อมีผู้น้องผู้ใดสนใจขอเบอร์โทรศัพท์นะครับ
เบอร์ศูนย์แปดสอง
ครับ
หนึ่งสองแปด ห้าสามเจ็ดเก้าครับ
ว่าหันอีหลานี่มันห้องแทรกเสียงโทรศัพท์ออกมาได้ครับ
ศูนย์แปดสองหนึ่งหนึ่งสองแปดห้าสามเจ็ดเก้า
ครับ ห้อยอย่างครับ
ไอ้วันครับ
ห้อยวันมาจากไสครับ
ครับแก้งข้อครับ
ให้ได้ปล่อยเลยนะห้อยเด้อให้โชคๆครับผมเอาขอบคุณหลายๆ
ครับครับ ครับครับครับสวัสดีครับ
ครับครับครับ ล่อม้า ตัวหนึ่งเด้อครับเด้อเป็นงัวอีหลาน้อยงัวแม่สาว ห้อยรับประกันทุกจุดนะครับเนาะ
ครับครับครับผม
เพื่อพี่น้องอยากเอาไปดองเอาไปเลี้ยง
ครับบ่ ครับบ่มีตำหนิบ่มีหยังครับ
ครับครับผู้ใดสนใจก็โทรหาเราครับ
ครับครับผม
ห้อยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เมื่อนี้เอางัวมาคมหนึ่งเนาะ
ครับเอามาโคมหนึ่ง
แม่ลูกลูกเขานี่ผู้หรือแม่นะครับ
ตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้ งัวเขาเนี่ยคือเอิ้นงัวไทยอย่างครับเนี่ย
ไทยกลางครับผม
ไทยกลางเนาะ
ครับ
เขาได้ลูกเป็นจากตัวละห้อย
ลูกตัวแรกครับเนี่ย
นี่ลูกตัวแรกเนาะ
ครับแม่นครับ
ต่อไปก็ตัวที่สอง
ครับ
ท้องตอนนี้นะครับ ทับ
มีแล้วครับในท้องทับสองเดือนแล้วครับ
เอาพ่อท่านได้ทับให้เขาครับ
ทับโตอยู่บ้านครับ
ว่าทับตัวอยู่บ้าน
ครับแม่นครับ
อืมคมนี่ห้อยเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไปสี่สิบเก้าครับผม
สี่สิบเก้าราคาเปิดเนาะ
ครับ ครับราคาเปิด
ก็ก็ต่อรองได้อีก
ครับก็เว้ากันได้ครับ
ห้อยมาจากไสครับ
จากบ้านแท่นนี่แหละครับบ้านเตานี่ครับตำบลบ้านเตา
ไออ๋ออำเภอบ้านแท่นเนาะ
ครับ
ขอเบอร์ติดต่อในห้อย
ศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าสี่หกสามครับ
ห้อยอย่างครับ
ให้มากครับ
ห้อยมัก
ครับ
ให้มันมันได้ห้อยเด้อให้ได้ปล่อยเร็วครับ
ครับ ครับครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับขอบคุณครับ
พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรหาเราได้ครับเด้อเรามาคมหนึ่ง
ครับ
ลูกเป็นลูกผู้
ครับลูก
ลูกลูกพ่อเขานี่เป็นทั้งใดครับลูกนะ
พ่อนี่ทับบันซูเปอร์เอกไหมครับวันนี้ก็เลย
ใบหลอดยังมีอยู่บ่ครับ
บ่ผมซื้อต่อเพิ่นมาคือกันอยู่นำบ้านครับเขาเจ้าว่าเขาเจ้าเฮ็ดเสียแล้วแต่ว่าบัดนี้ตัวนี้ทับโตเห็นเพิ่นทับอยู่ครับในท้องนี่แต่ว่ามันซูเปอร์เอก
อ๋อ อ๋ออ๋อแต่ว่าแต่ว่าบักหลานี่เพิ่นว่าซุปเปอร์เอ็ก
ครับแม่นเพิ่นว่าซูเปอร์เอกครับแม่นผมก็ซื้อมาแต่บ้าน
เจ้าของเก่าเพิ่นน่ะนะ ครับครับ ครับใบหลอดบ่เห็นบ่มีเด้อครับเด้อ
ครับ
ครับ ห้อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้เอางัวงามมาหลายตัวแล้วเหมือนเนาะครับเนาะ
ค่ะ
มาเจ็ดตัว
ค่ะ
เอาอีนางตัวที่เจ้าผูกไว้ห่มไม้นั่นก่อนครับนั่นน่ะต้นไม้นั่น
ค่ะ อ่าตอนนั้นเปิดอยู่สามสิบเก้าค่ะ
อันนั้น สามสิบเก้า
ค่ะ
อายุเขาจากเดือนครับห้อย
อ่า อันนี้มันอืมประมาณเท่าไหร่อ่ะ
เป็นงัวสาว
เป็นงัวสาวอะค่ะพี่
ยังยังบ่ได้ทับเนาะครับเนาะท้องว่างอยู่
ค่ะยังไม่ทันได้ทับค่ะ
ว่าเท่าไหร่ก็เปิดเท่าไหร่ครับสาม
เปิดสามสิบเก้าค่ะร้อยค่ะ
สามสิบเก้าคือแล้วครับเปิดเลยครับเด้อคืออีนางที่เราผูกไปกับต้นไม้นะครับส่วนตัวที่สองคือนางแดงตัวนี้
ค่ะ ค่ะ เปิดตัวละสี่สิบห้าค่ะ
เท่ากัน
เท่ากันค่ะ
อ๋อครับสี่ห้าเป็นงัวสาวเบิดนะครับของเราอะ
สี่สิบห้าค่ะ เป็นเป็นงัวสาวค่ะ
งัวสาวเบิดเลย
เป็นงัวสาวพร้อมทับค่ะ
ครับพร้อมผสมตัวนี้เครื่องดำยังดีเพราะนั่นนี่ครับนะ
ค่ะ
เครื่องดำยังดีนะครับเพราะ
เป็นโบทโบททั้งสองค่ะ
ครับห้อยรับประกันนะครับเนาะต้องมีทุกจุด
ค่ะ ทำนี้
ครับ
รับประกันค่ะ
ครับสามตัวแล้วส่วนตัวที่สี่คือนอนอยู่
พูดค่ะตัวนี้
ตัวนอนอยู่
ตัวนี้อ่าซื้อมาเขาเจ้าก็บอกว่าว่าอันทับแล้วค่ะ
อีนางตัวนอนนี่ดีครับทับแล้วอ่ะ
ค่ะทับประมาณสามเดือนแล้วค่ะ
ไอ้ลูกล่ะยืนโชว์หุ่นด้วยล่ะ
เดี๋ยวค่ะพี่
ยืนได้บ่ล่ะโชว์หุ่นด้วยล่ะเขาเมื่อยดิเขามาไกล
อืม ลุกลุก
เขามาไกล
เอา เขาไม่อยากลุก
เอาว่าไปอย่างครับห้อยให้เขานอนซะ
เขาไม่อยากลุกค่ะเขาไม่อยากช่วยคุณ เอาต่อที่อันนี้ก็ได้เลยพี่
เขานอนเขานอน เท่าใดก็ตอนไหนอีหลานอนอยู่นะ
อ่าตัวนี้ก็สามสิบเจ็ดค่ะ
สามสิบเจ็ดอ้าวอีนางแดงตัวนี้ยืนอยู่นี่ครับ
นี่สามสิบเก้าค่ะ เปิดอยู่สามสิบเก้าค่ะ
สามสิบเก้าอันนี้ท้องยังครับ
ยังไม่ทันทองค่ะ
ยังบ้านท้อง
ค่ะ
ทั่วเฉลี่ยของเขาเนี่ยที่ความสูงใกล้เคียงกันเนาะหัวเขานะครับหัวเกตโตนะ
ค่ะ แม่
ร้อย สี่สิบ ถึงบ่ครับได้อยู่เนาะ
ค่ะได้อยู่ค่ะพี่
ได้อยู่ ได้ห้าตัวแล้วครับตัวที่หกตัวพุ่นบ่สองตัวพุ่นบ่ครับ
ค่ะแม่นค่ะ ตัวนั้นทับแล้วค่ะ
อ่าอีนาง
ตัวเด็กอีเหลืองทับแล้วค่ะ
อีนางเท้าตัวนี้
ตัวขาวพระท่านทับค่ะพี่
ตัวขาวนี่วันทับ
พร้อมพร้อมผสมค่ะ
ขาวนี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับห้อย
อ่า เปิดไว้อยู่ สามสิบเก้าค่ะพี่
สามสิบเก้า
ค่ะ
ราคาเปิดเอาอีนางเหลืองครับ
อันนี้ยี่สิบเก้าค่ะพี่
อันนี้ทับแล้ว
จะทับแล้วค่ะ
ครับเพื่อพี่น้องผู้ใดสนใจขอเบอร์โทรศัพท์นะครับห้อยเบอร์ติดต่อ
ศูนย์แปดศูนย์ค่ะ
ครับ
ศูนย์ห้าหนึ่ง
ครับ
ศูนย์สี่สองแปดค่ะพี่
ห้อยอย่างครับ
นาลีค่ะ
จากไอ้
มันจ๋าค่ะ
มันจ่าให้มันมันได้ห้อยเด้อ
มันจ๋าคิรีค่ะ โอเคค่ะพี่สวัสดีค่ะโอเคค่ะ
ให้มันนะครับเด้อครับให้มันมันโชคครับ เรางัวมาหลายตัวเด้อครับมื้อน่ะพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรหาเรา
ระวังนะลูกระวังช้างม้าหลุดมา
เปิดมื่อนี้แหละมึงตรงอ่ะแต่มีบุตรครับ
ห้อยสวัสดีครับ เอาหัวมาสองโคมเนาะ เอาโคมหนังขาวนี่ก่อน
ครับ
ลูกเขานี่ผู้หรือแม่ครับ
ปูครับ
ท้องท้องเขาตอนนี้ได้ครับแม่เขาอะ
นะ
ท้องตอนนี้ได้ทันทับหรือยัง
ยังครับ
ยังอยู่ท้องว่างนะครับเนาะ
ครับ
เปิดเท่าไหร่ครับแม่ขาวนะ
เปิดหาหมื่นหาครับ
แม่ลูก
ครับ
เอาอีนาง นวลครับ
นางนวลกับหาหมื่นหาครับ
ลูกลูกก็ลูกผู้
รูปภูครับ
อ๋อท้องทับแล้วตัวครับ
ยังครับ
หาหมื่นห้า
ต้องว่างอยู่
พอเบอร์ติดต่อพ่อห้อย
ศูนย์แปดสอง
ครับ
หนึ่งสี่ห้า
ครับ
สองศูนย์หนึ่งสี่
พ่อห้อยอย่างครับ
ห้อยบุญกลม
จากใส่พ่อ
แจ้งข้อครับ
ให้มันหมาได้พอเด้อให้ได้ปล่อยเร็วครับ
ครับ
เมื่อนี้ของเขาไหลบ่พ่อมื่อนะ
ไหนครับ
ของเขาไหลอยู่ไทยบ้านเด้อ
ใช้บ้านกับมีพอ
กำลัง
กำลังเขา
กำลังเข่าครับเพราะว่าตอนนี้มันเศร้าอยู่เนาะ
ครับ
ครับครับเอามันหมาได้พอเด้อั
คร บ
พ่อห้อยสวัสดีครับ
ครับ
เอาหัวมาตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
ของเขานี่คือเอิ้นหัวอย่างครับเนี่ย
อันนี้งัวไทยเนี่ย
ไทยอย่างไทยกี้บ่คือไทยอะไร
บ่ไทยไทยกลางครับ
ไทยกลางวะเด้
ครับ
เขามีลูกมาจากตัวแล้วห้อยนะ
สองตัวนี่ในท้อง
สองตัวเขา
ตัวตัวตัวแรกขายไปแล้ว
ตัวแรกขายไปแล้ว
เออเด้นุ่มมันไข่อยู่นะครับ
เขาสูงเพราะร้อยสิบห้าบ่เนี่ยเหรอ เนาะ
สูงจังเนาะของเรา
สูงเพียงแอวผมนะครับเนี่ยเพียงแอวผม
ครับครับประมาณแม่นแม่น
ประมาณร้อย ร้อยนิดๆเนาะเอาตีประมาณนั้นครับ
ครับ
โอ้อีหล่าก็เป็นงัวไทยท่านครับไทยแบบ
งามเด้
หาเบิ่งยากได้ครับแบบนี้
เออ
บ่ค่อยเห็นแล้ว พ่อห้อยเปิดเท่าไหร่ก็ตัวน่ะ
ห้องไว้หมื่นหกครับนะ
หมื่นหกราคาเปิดเนาะ
ครับ
เพื่อพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรหาเราถ้าเราไม่ได้ขายก้อนนะครับเด้อเพื่อได้อนุรักษ์ไว้งัวไทยไปนี่หายากครับ
ต่อได้ครับ
พ่อห้อยมาจากไสครับ
น้องเรือครับ
หนองเรือขอนแก่น ขอเบอร์ติดต่อได้ครับ
เอ้ยเบอร์อยู่ใส่ต้องไปหน้ารถ
หน้ารถ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยว
รถรถรถเจ้าจอดอยู่ไส อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายนี่ถ่ายเด้อ
ครับ
ครับเจ้าค่อยย่างไปเอาเบอร์ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอกที่หลัง
อ่าอ่าเดี๋ยวผมมาหาเจ้า
ตอบผมตองหัวอยู่
ครับครับครับ
ตางตองหัว นะ
ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและติดตามรับชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ